งานนี้ฟรีบวกกำไร สวัสดีครับพี่น้อง ผมณัฐเขตนะครับ ผู้จัดการมันวันนี้นะครับ ผมอยู่ในไร่ของพี่หมายนะครับ จะมาฝากข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้นะครับ เราจะมีการจัดอบรมเกี่ยวกับการปลูกมันเพิ่มผลผลิตมัน แล้วก็ปลูกอ้อยหนึ่งไร่สามสิบตัน จะให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกมันปลูกอ้อย แล้วเราก็จะมีการประกวดมันสำปะหลัง ยกตัวอย่างว่าอย่างพี่หมายนะฮะจะเอามันไปเข้าประกวด อย่างที่เราเห็นนี่นะครับของพี่หมายนี่ปลูกวันที่
สิบสอง
สิบสอง เมษายน
เมษา
ก็เข้าสู่เก้าเดือน ถามว่าถ้ามันเราเก้าเดือนเอาไปเอาประกวดได้ไหมก็ได้ ก็เอาไปทั้งเง่าอย่างนี้นะครับ ต้นไม่ต้องเอาไปนะ เอาแค่หัวไปนะ เอาแค่หัวไป ไปร่วมสนุกกันนะสำหรับครอบครัวผู้จัดการมันนะครับ ก็มามาร่วมสนุกกันอย่างนี้นะ นี่ก็คือให้ให้คุยดูนะฮะ เพราะว่าอันนี้มันยังได้แค่เก้าเดือนนะเก้าเดือนยังไม่ยังกำลังโตฮะ สังเกตครับ มันกำลังโตนะฮะมันกำลังโต ก็เอาเข้ามาไปร่วมสนุกกันนะครับ ก็ในงานนะครับเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคการเพิ่มผลิตในไร่มันนะครับ ตลอดจนเรื่องปลูกอ้อยยังไงให้หนึ่งไร่ได้สามสิบตันเราก็จะให้ความรู้กันสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ สามารถโทรเข้ามาแจ้งความประสงค์ว่าท่านจะมากี่คน เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรไว้นะครับ เบอร์เบอร์โทรข้างล่างนี้ ให้โทรมาลงทะเบียนก่อนนะครับ ว่าท่านจะมากี่คนจองนะครับ เพราะว่าเราจะได้จัดเตรียมเรื่องอาหารเครื่องดื่มไว้ให้นะครับ งานนี้ฟรีนะครับ ไม่ได้เก็บตังค์ใครนะ ไม่ได้เก็บตังค์เพราะว่าเราก็อยากจะให้พี่น้องปลูกมันอย่างพี่หมายอย่างพี่เล็กแล้วได้อย่างนี้แปดถึงสิบตันต่อไร่ชิวๆเครียดไหมเนี่ยแปดถึงสิบตัน
ไม่เครียด
เห็นหัวงี้เครียดไหมพี่เล็ก ไม่เครียดเก้าเดือนเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอีกสามเดือนค่อยขุดแปลงนี้อีกสามเดือนจะขุดนะก็ชิวๆเนาะ
มี
ตอนนี้ก็ราคาก็พุ่งไปสองพันห้า สองพันหกร้อยแล้วชิวๆ
แต่ไม่เครียดอะไรเราประกันไว้ตั้งห้าหัวหัวใหญ่
นะ โอ้โห
โอ้
หัวใช่ไหมโอ้ได้
โห เต็ด
สิบเอ็ดหัวเนี่ยพี่
สิบเอ็ดหัวใช่ไหม
เต็ดหัวเนี่ยรับประกันไว้หัวเบิกๆข้างนั้นเนี่ยเนี่ย
อ๋อหัวละโลนะ
จะไปเครียดอะไรอ่ะ
โอ้ชิวๆครับ ก็เป้าหมายของพี่พี่หมายก็ เง่าละสิบโลก็ผ่านขี้แต่ขี้แตนละ
หาย
ถ้าเง่าละสิบโลพันสองร้อยต้นก็ไปคูณเอาเองก็แล้วกันนะครับอันนี้ถามว่ามันหัวขนาดนี้สิบโลนี่มันได้อยู่แล้วนะอยู่ในกระเป๋าละโอ้ชิวๆเลย ก็อยากจะให้พี่น้องมาเรียนรู้ด้วยกันนะครับมาเรียนรู้ด้วยกันแจ้งแจ้งรายชื่อมานะครับว่าพี่น้องจะอยู่ จังหวัดนี้มากี่คนกี่คนก็แจ้งมาทางคุณชมพู่เดี๋ยวเราก็จะเตรียมสถานที่เตรียมเรื่องอาหารไว้ให้นะครับก็มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับแล้วก็จะได้เอาความรู้เนี้ยไปพัฒนาที่บ้านเราแล้วก็อยากให้ทุกคนทำเกษตรเหมือนพี่เล็กพี่หมายแบบชิวๆสถานที่นะครับอยู่ที่หมู่อะไรหมู่อะไร
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดสายย้อย
หมู่เจ็ดไซย้อย
ทรงธรรม
ครับ
ตำบล
ทรงธรรม
สมคำ อำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรเดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ปักหมุดไว้แล้วก็บอกเส้นทางเดี๋ยวเรามีอีกคลิปนึงบอกเส้นทางอย่างละเอียดเลยว่าตรงไหนตรงไหนเนาะตรงไหนตรงไหนว่า อ่ายังไงก็โทรมาก่อนเบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งข้างนี้เบอร์โทรว่า สถานที่ยังไงนะโอเคนะพี่น้อง งานนี้ฟรีบวกกำไรนะมากินข้าวด้วยกันหนึ่งมื้อนะพี่น้องเราคิดถึงกันบางครั้งพี่น้องเราก็ไม่ได้เจอกันมาหลายปีเพราะว่าเจอภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเจอมันร่วงก็หนีหายไปตอนนี้พี่น้องครับสามปีนี้เป็นปีทองของมันสำปะหลังครับ ใครปลูกมันก็มีเฮนะฮะตอนนี้ โอ้โหชิวๆมาก ตอนนั้นได้ยินข่าวว่ามันจะลงตอนนี้ได้ยินข่าวว่ามันจะลงตอนนี้มันขึ้นมาตั้งเยอะแล้วสบาย ปีนี้เสียใจด้วยครับมันไม่ลงครับเพราะอะไรเพราะไม่มีมัน เพราะไม่มีมันทั้งเบื้องเหลือแค่นี้นะฮะ
ครับ บางคนบางคนฟังคิดว่า มึงไปหากินเอาเองเป็นบุฟเฟ่ก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ
เนาะมันไม่ใช่
ใช่เราต้องดูแล
ปลูก ต้องดูแลต้องให้เขากินไม่ใช่ของหากินเองมันไม่ได้เรื่องงั้นน่ะ
ใช่ ใช่ นะโอเคพี่น้องปลูกมันตามระบบแล้วพี่น้องก็จะมี happy อย่างพี่พี่หมายนะโอเควันนี้เอาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
ครับผม ไม่โตแล้วหมดแล้ว
อืม
แห้งแล้งแล้ว เออตัวว่าไปเนี่ย
มันไปเรื่อยๆพี่มันไปเรื่อยๆความชื้นมีมันไปเรื่อยๆเพราะที่ผ่านมามันโอ้นี่ไหมโอ้โหนี่หัวนี่มันเห็นไหม
ไม่โต
มันโหมาใช่ไหม
มันโผล่ลังมูมามันกำลังโตไหมล่ะ
เลย
อ่ามันกำลังโตเนี่ยเนี่ยหัวเนี่ยกำลังมา เพราะที่ผ่านมามันโตไม่ได้เนื่องจากฝนมันเยอะจัด
อืม
ฝนมันเยอะจัด ฝนมันเยอะ
ขอให้ไปทางนู้นไม่ไปแล้วจะมา
โค้ง
อืม
กินบนทางเนี่ย ขอให้ไปทางนู้นนะไม่ได้ให้ออกมาหาทางเนี่ย
โอเคอะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดหัว สิบสองหัวกำลังโต อืมโหลหนึ่งพอดีพี่น้อง ก็หักเขี้ยขนเอาแค่สิบกิโลพอละ อยู่อยู่ในเป้าหมายละสิบสองตัน ชิวๆเอากบครับพี่น้องแค่นี้นะโอเคสิบแปดสิบแปดกุมภาพันธ์เจอกัน อืม มาร่วมสนุกมาได้ความรู้ด้วย เดี๋ยวพ่อใหญ่ไหมจะตั้มบักบักฮงเลี้ยง การสอนเนี่ย สอนหรือบอกกล่าวเอาเรื่องจริงๆมา มามาถ่ายทอดกัน ไม่ใช่เป็นกระดาษ paper ขึ้นมาก็มาเขียนมาจินตนาการไม่เอา คือถ้าผมบอกว่าทำได้พี่น้องก็ต้องทำได้ ไม่ใช่ว่าระบบของผมเนี่ยผมทำได้คนเดียวมันไม่เกิดประโยชน์ ระบบของผมเนี่ยผมต้องการสร้างขึ้นมาว่าใครก็ได้ที่มันทำอย่างเงี้ยแล้วได้เหมือนกันหมดนี่คือระบบของผู้จัดการใครก็ได้ที่ลงมือทำแล้วทำตามระบบแล้วได้งี้เหมือนกันหมด วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ แล้วก็พี่ๆทุกคนพี่น้องทุกคนอะที่ ที่ชมผมอยู่ติดตามผมอยู่เนี่ยแล้วก็หลายๆคนที่ อาจจะท้อแท้บ้างมันเป็นเรื่องของชีวิตช่วงหนึ่งที่เป็นเป็นบททดสอบเราว่า เราพร้อมที่จะก้าวข้ามนี้ไหมเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเพราะว่า บางครั้งต้นทุนชีวิตของคนเราก็ไม่เท่ากัน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ได้แตกต่างกันคือเรื่องของใจพี่น้อง ถ้าเราสามารถก้าว ข้ามวิกฤตนี้ได้ นั่นโอกาสเรามาแล้ว นะโอกาส โอกาสที่ดีโอกาสมันจะให้สำหรับคนที่พร้อมดังนั้นเราต้องพร้อมพร้อมทุกสภาวะ